เยอะไหมกุ้งวันนี้ได้เยอะไหม
ถ่ายวิดีโอวันนี้พระเดี๋ยวนะ พระสวมาเที่ยวไหนนะคะ มาเที่ยวเกาะพิทักษ์
วันนี้ได้กุ้งเยอะไหม
ถ่ายวิดีโอเหรอ
อ่านี่ถ่ายวิดีโอ
เหรอ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวลูกค้ามาก็พอกินมั้ง สวมาปล่อยแก่ค่ะ
มาดูซิตัวใหญ่แค่ไหน
เออ
แพ้เหรอ
เอา
ไม่ได้ดอง
เอาไหมอ่ะ
เหรอ
ไม่เอา
ทำอะไรอ่ะ เอาอะไรเอาขอเขา
เนี่ยเห็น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 เมื่อกี้เห็นลูกกระตากุ้งไหม
กุ้ง ขอเขาดูเท่านั้นเอง
เห็นลูกกระตากุ้งไหมโหแดงเลย
อืมไม่ทันดู
ยังเป็นๆอยู่เลย
ก็มึงก็
อ๋อจับปลาหมึกหอม เมื่อวานกินหมึกกล้วยหมึกกล้วยไข่เล็ก
เดี๋ยว กำลังจะออกจากเกาะพิทักษ์
ทัวบัว
อะไรนะ
พามาทัวบัว
พาสวมาลุยอ่ะ
อาสวมาเลย ตามพาไปเรื่องรสชาติชีวิต
จะได้รู้
จะได้รู้
อ้าวแต่ยังเก่งนะ ปีนขึ้นปีนลงได้อย่างเงี้ย ไปกับวัยรุ่นได้
เขาจะได้พาเราไปเอง
ใช่ นั่นแอดนะคะ ไกด์นำเที่ยวของเรา
เออ
bye bye
บ๊ายบาย
bye bye
บ๊ายบายเลยแม่ตรงนี้
bye bye นะแล้ว bye bye เกาะ
อ่าบ๊ายบายเลย
เอ่อ
บ๊ายบายกลับบ้านโชคดีนะคะ
เออ
เออนี่มาห้องเลี้ยงเลย
คืนนอนแล้ว เนี่ย
อันนี้ห้องเลี้ยงนะ
ของเราดูงี้ก็บ่อยชิมนะ
เห็นไหมแบบ
แต่พอเข้าไปแล้วมันรส
ทางเข้านี่ ของใหญ่
อ๋อไม่น่าทำไมหลังคาสวยแล้วก็
เขาเลยดูสบายกว่าใคร
เออไม่แล้วว่าทำไมหลังคาสวยแล้วก็จะให้ให้ของผู้ใหญ่หลังคา
ทำไมนะ
อ่ามองกล้อง
สวย
อ่าดูแล้วดูแล้วดู
หน่อย
ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้าน
แล้วดูแล้วอ่า
แต่ว่าจะไปดูแลเขา คุยกับอยู่ว่าหลังที่สวย
อ่าสี่สามสองหนึ่งเย้
เออว่าจะถามเขา
เออ ของอะไรเป็นก่อนอ่ะ
อันนี้อะไรปูเหรอ อ่าว่าแล้วจะจับปูแล้วแล้วก็ใส่
เอาปูมาใส่
ปูอ่ะขังปูอะไรจับปูได้เออ
ปูใช่ไหม ได้ผู้ใหญ่เขาบอกว่า จับปูมาแล้วใส่ช้อนหัวหัวมาต่อ
ก็ใช่ไง เนี่ยขังปูมันเป็นตะข่ายไอ้พวกปูไข่ปูอะไรก็
วันนี้น้ำวันนี้น้ำมันเต็มแล้วก็จะมาตรงมันจะออก
ค่ะ นี่
เรื่องของมันฟรีเพราะว่ามันจับยังไงไงแค่ด้วยบวย คุณแค่ฟรีแค่ค่าเช่ามันถูก อ๋อนี่เราลงไปดู แต่ร้องน้ำ
ถ้าน้ำแห้ง
วิ่งได้ถ้าแต่ร่องน้ำ
แห้ง ใช่ถ้าน้ำแห้งจะเดินอย่างนี้ได้
วันนี้น้ำจะเยอะกว่าเมื่อวานที่เรามาก็เลยลงมาแล้วเมื่อวานมาอ้อ พอดีรถมารับพอดีขึ้นรถ
แล้ววัน วันนี้ยังเป็นเป็นกระไดไหมเนี่ย
วันนี้มันไม่ต้อง
ต้องเป็นกระไดไหมเนี่ย
เสียเหรอ ไม่ต้องนะเสียเหรอถ้าจำไม่ผิดไปไปที่สูงไม่ต้องเป็นอะไรนะ อ๋อหมายถึงต้องเป็นแบบนี้เหรอ ผมไม่ต้องเพราะว่าน้ำเยอะกว่ามันเยอะกว่าเมื่อวาน
เมื่อวาน
เยอะกว่าเมื่อวาน นี่น้ำเยอะกว่าเมื่อวาน
พาสาวมาลำบากนิดนึง มาให้ออกกำลังกายข้อเข่ากับขา <laughs> แอบแอบ ถ่ายให้ขาเล็กนะ อย่าถ่ายให้ขาใหญ่นะแอด <laughs> เย้ มองกล้องนี้หน่อยแล้ว ยีไม่เห็น หนึ่ง สองแอด สามเย้ อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งอ่ะโพสท่านะวันสองสามเย้ โอเค ความสุขของคนแก่ หัดให้คนแก่ถ่าย มาถึงภูผาวารี เขื่อนรัชประภาแล้วนะคะ มีที่ให้โดดน้ำด้วย มีเรือให้พาย เดี๋ยวมานี่
ต่อมันไม่ได้เหรออ๋อ
มันเดินไปได้เนี่ย บ้านบ้านหลังนี้ของสว ต้องค่อยๆเดินนะคะ
มองดูทางด้วย
อุ๊บ เป็นไง
นี่นอนสามคนสบายๆ
เออ สามคนกิ้งได้อะสี่คนยังได้เลย
มีคนมาติดอัดเนี่ย สามคนกำลังสบาย นี่ของหน่อยตัวเล็กๆเดินสบายไง
ยี่เปลี่ยนกางเกงแล้วเหรอ
เนี่ย
เออนั่นแหละ
เขาบอกให้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
ใช่
เออบอกให้เขาเปลี่ยนแล้วเขาก็เปลี่ยนแล้ว
ไออีไม่เปลี่ยนเหรอ
ไม่อยากจะเปลี่ยน
ไม่มีจะมา ไม่มี
ของอี
กางเกงเปลี่ยน
จะบอกของหน่อยมาให้อีเปลี่ยน
เม
ไม่มีกางเกงให้เปลี่ยน
ของหน่อยสั้นมาก
มีลงเรือตัวนี้ไม่ใช่ที่เรามานี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราไปเดิน เดินไปเที่ยวน้ำตกกัน
น้ำตกตรงไหนจากจากนี้
นั่งสิบห้านาที
เข้าไป ไม่พูดถึงเข้าวิ่งไป
จากนี่นั่งสิบห้านาทีไปดูน้ำตก
เออ เขาบอก
ตัวนี้นี่แหละเดี๋ยวไปเดินตัวนี้กับตัวแล้วมาตายขา
อืม
นะดูค่ะ โอ้ร้อนนี่พลาสติกหนูมันเพราะมันมีฝาเลย
อีลังหนุกเปล่า
สนุก
นะหน่อย
อืม
ชอบนะอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เอาจริงๆ
อ่า งั้นต้องมาบ่อย
แต่ไอ้ไอ้กระไดลิงนั่นไม่ไหวหน่อยหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยห่างขนาดนี้เลยนะไอ้เนี่ยนะกระไดลิงที่เราขึ้นห้องเนี่ยเมื่อวานเนี่ย ห่างอย่างนี้เลย
เอ๊ะแต่ไม้นี่ลอยได้วะ มันเบาเบาโบ
ๆเออ
โอ้แล้ว เรือลำนี้โอ้โหสีสันไม่น่านั่งเลยว่ะ
นั่งสองคน
มันเป็นลายทหาร
เออแล้วดูนั่นสีหวานแหววนี่ก็สีสวย
อืม
นี่สีนู้นก็หวานแหววสีนี้สวยฟ้า
นี่สีสีฟ้าสีเหลือง อันนี้สีทหาร
แหม
อันนี้สีลาย
อืม
เรามากับเมีย
ทหาร
อ่า
ทหาร
อีกห้านาทีเตรียมตัวนะคะ
หมูไม่
เนี่ย
เดี๋ยวเราจะไป
ต้องเตรียม
บอก
แล้ว
ไปได้เลย
ก็ที่ใส่เท้าไปได้เลย
อ่าเดี๋ยวจะพาสว ไปเที่ยวน้ำตก
นี่พรุ่งนี้เราก็ต้อง ออกออกจากนี่เก้าโมงแล้วก็จะเป็นเดินนั่ง
ก็เรากินข้าวเช้าเนาะกินข้าวเช้า
เออกินข้าวเช้าเสร็จ
ข้าวเสร็จแล้ว
สักเก้า
แล้วก็ออก
ก็เตรียม
โมงแล้ว
คือ
เราเตรียมตัวเสร็จกินข้าวเช้าเสร็จแล้วก็
แล้วก็ออกไปเลยออกไป
ไม่คือต้องแพ็ค
ออกเลย
เลย
ของให้เสร็จแล้วหิ้วออกไปเลยทีเดียว
โมงเช้าก็ออกเก้าโมงเลยเหรอ
ไม่หิ้วของออกไปทีเดียวไงแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็ลงเรือ
เตรียมตัวแล้วก็กินข้าวเสร็จก็ลงเรือ
แล้วเขาก็ออก
อ่
ออกไปทีเดียว
เดี๋ยวไปสาย
า
เลย
แล้วเดี๋ยวไปไปเที่ยวตรงนู้นร้อนอ่ะ
คันเลย
เดี๋ยวไปสายไปเที่ยวตรงนู้นจะร้อนอ่ะนะ
พอหน่อยไปยืนตรงนี้มันจมมันนิดแล้วตรงนี้
อีลงมายืนไหมล่ะ
แมวเราเนี่ยจมไปทั้งลำเลย
ไอ้กูก็กลัว
ถามอีให้ลงมายืนตรงแพไม่เอา
นี่ ลงได้กลัวขึ้นไม่ได้
ลงได้ก็ขึ้นไม่ได้
อีลังบอกว่าโอเคชอบ
แต่ชอบน้ำทะเลนะจริงๆไม่ยังไม่ชอบ ไปถึงไหน
เนี่ย ถ้ารู้มาอย่างนี้นะอีกรั้งจะ เตรียมขาสั้นมาด้วย
ไอ้หงเขาบอกอ้าวตายกูก็นึกว่ามึงไปวันศุกร์วันนี้มาโทรไปบอกว่าเดี๋ยวโนจะมารับ เอาไปพรุ่งนี้เหรอ ไม่ใช่ไปวันศุกร์มันก็วันนั้นบอกไม่ใช่บ้านมาบอกวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ยังจะบอกว่าเขาบอกยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดไอ้ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่แล้วมันมา
อ่า ยืนเลย
พรุ่งนี้
เออ
เจ๊ลงได้
ยืนได้ยืนได้ยืนได้ส่งตัวส่งตัวอย่างนี้ เออ
ขี้เกียจลง
ประมาณนั้นใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
กูจะลง อยากจะแม่หงายท้องทีว่าจะได้ไอ้หน่อยหน่อยถ้าว่าหงายท้องปุ๊บรีบถ่ายเลยนะแล้วก็ไปงมทีหลังนะ
ตอแหลในโลก
ขณะนี้เป็นเวลาหกโมงยี่สิบนาทีได้นะคะ ณ เขื่อนรัชประภา เราตื่นกันมาแต่เช้าเพื่อจะมาชมทะเลหมอกค่ะ ก็ตอนนี้สภาพอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเล็กน้อย ก็สวยเนาะ แต่คงยังไม่ได้จุดจุดไฮไลท์เขามั้ง
ยัง
ยังเนาะ
โอ้
โอ้ ตอนเช้าลมเย็นพอสมควร <laughs> พาสวมาเที่ยว ใส่ชุดนอนไม่ต้องเปลี่ยน <laughs> ล้างหน้าแปรงฟันแล้วออกกันมาเลยค่ะ ถ่ายภาพ เดี๋ยวพอถึงจุดไฮไลท์แล้วเดี๋ยวมาถ่ายใหม่อีกที